อืม แป้งขี่รถอะไรมาเนี่ยใหญ่กว่าตัว ใหญ่กว่าตัวอีกแล้ว
เป็นไง วันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศอีกแล้วเพื่อน location ใหม่เป็นไงอ่ะ
เวอร์ชันใหม่อีกแล้วเหรอ
โอ้ location ใหม่รถคันใหม่นะ เจอกันอีกแล้วกับแป้งผอมแห้งแต่แรงดีเพื่อนๆวันนี้มากับ BMW C400X อีกแล้ว คันนี้นะปี 19.22 ไมล์ 12,000 โล ไมล์อยู่ตรงไหน
ไม่
กดตรงไหน
กดนี้ นี่มันจะเป็นสวิตช์ปึ๊บ
อ้าวเหรอ
นี่
อ้าวทำไมมัน
มันต้องอันนี้
159กดอีก
กดเมนูนี่ มันจะมีให้เลือกอยู่
ไหนอ่ะ
นี่ดูสถานะนี่ไง
นี่ไง 12,800 โล
สภาพเยี่ยม
สภาพดีมาก
คลีน
แล้วบอกแล้วใช่ไหมคันสีฟ้าบอกไปแล้วว่ารุ่นนี้ขายดี คันนี้เพิ่งขายไปเลยคันสีฟ้าขายไป
ไปอีกแล้วเหรอ
โจเพิ่งเอาไปส่งใช่ เนี่ยฝรั่งชอบอ่ะ BMW สวยๆเป็นไง
โอ้โหคลีนมากคันนี้
โหเดิมๆเลยด้วย
เดิม
ไม่มีที่ติ อ่ะ เป็นไงดูดอกยงดอกยางอยู่ครบ นะ
โอ้ไม่เลยอะ
ถ้ามีคันไหนหลุดมีอันไหนหลุดออกไป
อะไรอะ
บอกด้วย
กดเนี่ย
คนอะ
โอ้ใครจะไปดูขนาดนั้น
เป็นไงสวยป่ะ
สวยมาก
แล้วราคาก็คือเท่ากับคันสีฟ้าเลยนะ 189,000 บาทเท่านั้นใครสนใจซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์โทรมาได้ที่เบอร์อย่าลืมเบาะ
ทำไม
อ้าวคันสีฟ้ามันไม่ใช่แบบนี้อ่ะ
อ๋อนี่ก็บอแต่งเหรอ
ไม่รู้ว่ามันแต่งหรือเปล่าแต่มันมาแบบนี้อ่ะ
มันก็สวยของมันอะ
ใครสนใจโทรมาได้ที่เบอร์ 090-2958183 หรือจะเข้าไปดูรถที่ร้านแซกรุ่นทำกินก็ได้นะเพื่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะแสบตามากเลย